สวัสดีครับ ก็ผมเป็นตัวแทนของกลุ่มฉอชิง วันนี้ก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับดนตรีมานำเสนอนะครับ ประกอบการเรียนรู้การสื่อสารและการนำเสนอ IS 2 ของอาจารย์เมธินี นะครับ และเรื่องที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง กลองชุดเกิดขึ้นได้อย่างไร ขอเชิญ รับชมตัวอย่างกันเลยครับ และตอนนี้นะครับเราก็จะมาอยู่หลังกลองชุดด้วยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับเราจะมานำเสนอว่า ไอตัวแต่ละตัวเนี่ยมันชื่อว่าอะไรและมีเสียงอย่างไรครับ ตัวแรกที่นำเสนอนะครับเขาเรียกว่า snare หรือที่คนเรียกกันว่ากลองแตกครับ เสียงฟังครับ โอเคครับพอแล้วครับ และเสียงต่อไปนะครับเขาเรียกว่า hi-hat โอเคและต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าทอม ซึ่งมันเป็นใบแรกเราก็เรียกว่าทอมหนึ่ง ส่วนใบนี้ครับก็เหมือนกันครับทอมสอง แล้วก็อันสุดท้ายครับทอมที่อยู่ข้างล่างเรียกว่าทอมสามหรือ floor tom โอเค และสิ่งที่อยู่ข้าง floor tom ก็คือ ride ครับ โอเคครับชิ้นต่อไปนะครับเขาเรียกว่าแฉ เนาะ มุกครับเอาไงเอาไงเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ชาบภาษาอังกฤษว่า แฉ โอเคชิ้นต่อไปนะครับเขาเรียกว่าฉาบหรือทุกคนเขาเรียกว่าแชมเบล หรือว่าคนทั่วไปเขาจะเรียกว่าแฉครับแฉแต่เช้า แล้วก็ชิ้นที่อยู่ข้างล่างสุดนะครับเขาเรียกว่ากระเดื่อง ซึ่งจะมีลักษณะเสียงที่ ดึกๆใช่ไหม เขาเรียกว่าอีกอย่างอีกชื่อว่าเบสดัมนะครับ ครับสำหรับผู้ที่คิดจะเริ่มเล่นตีกลองเป็นครั้งแรกในชีวิต สิ่งที่ควรเตรียมไว้ก็คือใจครับใจต้องสู้ 2 ความพยายามและ 3 ต้องหมั่นฝึกซ้อมครับ สิ่งแรกที่ ก่อนอื่นเลยที่เราจะต้องเล่นเครื่องดนตรีทุกชิ้นเลยก็คือสมาธิครับซึ่งแน่นอนการตีกลองเราต้องมีการแยกประสาทมือและเท้าต้องให้สัมพันธ์กัน และในบางครั้งบางจังหวะอาจจะต้องตี ไม่สัมพันธ์กัน คราวนี้เราก็จะมาดูตัวอย่างว่าการตีกลองเนี่ยเป็นอย่างไรแบบ full version สำหรับวันนี้ครับที่เรานำเสนอมามันก็คือประโยชน์หรือส่วนประกอบของกลองหรืออะไรก็ตามแต่บนความไร้สาระของพวกเราในวันนี้ เราก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับประโยชน์กลับไปบ้างว่ากลองชุดเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรในวง มันเรียกว่าอะไรมันเกิดขึ้นได้ยังไง และเวลานี้ก็เป็นเวลาสมควรแล้วที่กลุ่มฉอชิงจะขอลาอย่างเป็นทางการกราบสวัสดีครับ